เซนครับ Official
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะวันนี้ก็มาอยู่กับช่องราฟาเอลนะคะ วันนี้เนี่ยราฟาเอลก็จะมาช่วยทั้งสองคู่รักคู่เกย์นี้นะคะ เพื่อที่จะให้ผจญภัยไปหาเมืองอาหรับลับของจินนี่นั่นเองนะคะ ซึ่งจินนี่เนี่ยก็จะเป็นจินนี่ตัวเล็กๆนะคะ ที่จะคอยช่วยสองคู่รักนี้ไปถึงเมืองอาหรับนั่นเองนะคะ ก็อย่าลืมเชียร์กันด้วยนะคะว่าอยากจะให้จินนี่ทำอะไรอีกนะคะ แล้วก็อยากจะให้จินนี่ช่วยหรือแกล้งทั้งสองคู่รักนี้อีกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องราฟาเอลแล้วก็พี่แซมไซโคนแล้วก็คุณเคียวยะคุงกันด้วยนะคะ โอเคถ้างั้นอย่ารอช้าเราไปดูคลิปกันเลยดีกว่าค่ะ ไปกันบ๊ายบายบ๊ายบายทำไมเนี่ยไปกันดิไปดูไปดูคลิปกัน ทุกคนคะตอนนี้จินนี่กำลังสิงอยู่ในตะเกียงนะคะ ซึ่งตอนนี้ไม่มีตะเกียงอยู่แล้วจินนี่ไม่ไหวแล้วจินนี่ร้อนขอไปอยู่ในตะเกียงก่อนแล้วกันเนาะ
เธอเธอที่รัก
ที่รัก
เขากลัวระเบิดเขากลัวโทรศัพท์ระเบิดจังเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เพราะมันแน่นไปด้วยความรักยังไงไอ้กลัวระเบิด ไปเถอะไปเร็ววันนี้นะเรามีภารกิจอะตามหาสมบัติแหละเธอ
เราได้เลยเธอ
เฮ้ย แค่อะไรอะมันคืออะไรอะ
เอามาคือการต้มน้ำนี่เธอ
การต้มน้ำเดี๋ยวไม่ใช่เดี๋ยวลองเปิดเดี๋ยวลองถูกันชุบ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 ถูตามทีชุบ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 เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยแกเป็นใครอะ
ฉันคือจินนี่ไง
จั่วเลย
ไม่ใช่แกคือดอลลี่ในปาดิโมอะ
ใช่
อ่ะฉันไม่ใช่ดอลลี่นะฉันจะมาช่วยพวกนายไงล่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยจีนี่อะเนี่ยเฮ้ยแกไม่มีขาด้วยมีได้ไหมเนี่ย
ทำไมขา
อ่ะบินได้สิ
ว้าว
โอ้ยโคตรเท่เลยอะ
สวัสดี นะจ๊ะเอ้ยจะพูดอะไรเนี่ยสวัสดีนะนายจ๋านายจ๋าจะให้ฉันช่วยอะไรไหมอ่ะ
ไม่หน่อยหิวตอนเนี้ยด่วนเลย
อยาก
หิวเหรอ
เลยใช่ใช่
โอเคฉันจะช่วยพวกนายละกันเอาไป
เฮ้ยขอบคุณมากเดี๋ยวเอาไปกองหนึ่ง
แบ่งเพื่อนด้วย
เอาไป
ได้เลย
จีนี่
อืม
จีนี่มีพรไหมอ่ะ
เงียบเงียบเงียบ
ใช่ฉันกำลังจะพูดเลยก็คือฉันจะให้นะฉันจะให้พวกนายเนี่ยขอพรจากฉันสามข้อ
ขอหน่อย ข้อแรกเลยขอขอพรเพิ่มสามสิบข้อ
โอ้
ฉันจะกระทืบนายก่อนที่จะเดินทางที่นี่นะ
ใช่เลย
เอาไม่ได้อ่ะ
อ้าว
ไม่ได้
อ่าอ่าข้อแรก
อืม
เอ่อนายต้องตามฉันทั้งวันเลยวันนี้โอเคไหม
รับทราบนะนายจ๋า
โอเค
ต้อง พรเพิ่มร้อยข้อ
ฮะ
ใช่
ฉันว่านะพวกนายนี่ไม่คู่ควรกับฉันเลยจริงๆเลยนะ
เอาไป
เอาเอาเอาไปไป
นั้นเอาเป็นว่าข้อสองค่อยไว้คิดนะ
อืมโอเค
ใช่
ไป
ถ้างั้นเดี๋ยวฉันจะคอย support พวกนายตลอดทางในการเดินทางเพื่อตามหาเมืองลับแลไงล่ะเมืองลับแลของลักแลลักแลของฉัน
ได้เลย เหม็นหน้าเหม็นหน้า
ไม่ <laughs> ใช่
เป็นเป็นที่นี่
เมืองลับเมืองลับแลของฉันนะมีแต่พวกสมบัติสิ่งของเงินทองมากมายพวกนายต้องตามหาให้เจอนะ
ฉันจะตอบกันอะไรเลยพวกเราสองคนเป็นอะไรกัน
อืม
ใช่ใช่ใช่
อืมฉันว่านะพวกนายสองคนน่าจะเป็นเพื่อนรักกันละมั้ง
ผิด ตอบผิดฉันขอขอพรเพิ่มร้อยข้อ
อะฮะ
ถ้าตอบผิดฉันขอเพิ่มขอพรเพิ่มร้อยข้อถ้าตอบผิดนะเอาใหม่
ใช่ใช่ใช่
หาโอเคมา
พวกเราเป็นอะไรกัน
อื
อะไรกันเหรอ
ม เป็นเพื่อนสนิท
พวกฉันเป็นแฟนกัน
ใช่แล้ว
อ้า
จะเป็นเพื่อน
ว่านะจริงเหรอเนี่ย
เอาเพิ่มเป็นหนึ่งข้อเป็นสามข้อเลย
ถ้างั้นฉันเพิ่มอ่ะฉันอนุโลมให้ฉันให้พวกนายสามข้อเหมือนอย่างที่นายขอละ
เอ๊
เก็บไปต่อ
กันแต่สามร้อยข้อเป็นร้อยข้อฉันก็คงไม่ไหว อ้า
เฮ้ยชิบหายแล้วเธอ
อะไรเนี่ย
เธอ
นั่นมันนั่นมันลิงจู่โจมลิงลิงลิงโจรนี่
มานอน
อื ม
เฮ้ยมันมันคอยตักตีเราขอแรกขอเลยฉันขอฉันฉันขอเลย
เดี๋ยวฉันจะ อืม
ใช่ใช่
ขออาวุธจัดการพวกมันหน่อย
ไอ้ฉันเตรียมไว้ให้พวกนายแล้วล่ะเอาไป
ใช่ใช่
ไหน
คนละกล่อง
โอ้ยสวยงามมาก
โอ้ขอ ขอบคุณครับจินนี่
ขอบคุณมากเลยจินนี่
ครับ
โอเคพร้อมแล้วเดี๋ยวฉันมานะคอยดูฉันด้วยนะถ้าพวกฉันตายก็ฝากฝากให้พลังฉันด้วยไปเร็ว
อืม ได้เลย
เยี่ยม
ถ้าพวกนายหิวน้ำบอกฉันได้นะฉันจะเสกน้ำมาเป็นบ่อเลยล่ะ
เออขอ มีแน่ เธอข้ามไปเลยเธอ
เธอได้เลย
ไหวไหม
เธอ
เออ
เออทับทับทับ
ไอพวกลิงอูกังอูกัง
อ่ะฉันให้ฉันให้ยาในการแบบรีเจนเลือด ฉันจะเพิ่มเลือดพวกนายเอง
พูดด้วยแหละเธอ
ใช่แล้วเธอ
อือ
จีนี่
หืม
อุ้ยเอ้ยเอ้ย
ขอเพราะฉันฉันจะตายแล้วเร็ว
อะไรเหรอ
ๆขอฮิวขอฮิวสวยงามสวยงาม
โอเค
สวยสวย
อีอีแน่ ไอ้เจ้าลิง
ฉันจะให้นายตลอดทางเลย
ได้เลย เธอเธอเธอ
อ้าว อะไรเจอ
หันมาอีกข้างไม่ได้หรอ
อ้าวทำไมหรอ
ก็เราไม่อยากรักเธอข้างเดียว
ไอ้
อ้าวเหรอ
คนที่นี่เขาเล่นมุกกันอย่างนี้กันสินะ
อ้าวแล้วมันมีปัญหา
อ่าฉันฉันไม่กล้าขัดความรักพวก
ไม่ท้า
หิวน้ำ
แกหรอกหิวน้ำเหรอ
ได้บุกบ่อยเกินหิวน้ำ
โอเค
เอาน้ำไม่น้ำเปล่าเอาน้ำบลูเบอร์รี่
แล้วโค้ง
เอ่อ
โค้กด้วย
เอ่อแฟนต้าเอาโค้กด้วยเหรอฉันว่านะฉันน่าจะเสกให้พวกนายได้แต่ต้องใช้เวลาสักนิดหนึ่งเพราะมันมีอยู่หลายหน้าหรือหลายสต็อกเลยแหละที่ฉันต้องหาน่ะนายจะเอาจริงๆเหรอมันเต็มไปหมดเลยนะ
ไม่ น้ำเปล่าพอดีกว่า
ยันแตวอันนี้ดีกว่า
ยังยังยังเธอเธอ
ถ้างั้นนี่ ฉันให้พวกนายเล่นแก้เบื่อแล้วกัน
ไอ
อุ้ยลูบิกเธอโอ้โหโคตรฟิ
ไม่เอาอ่ะฉันโง่เกินไปไม่ไม่เล่นหรอกนี่นี่ทางยาเฮียนี่ไป
เออชักกระเหยียบดูดูดู
เฮ้ยเธอเธอเธอ
เอาไงเธอ
เธอเห็นเธอเห็นอะไรบ้างหรือเปล่าที่เราเดินมาน่ะ
อะไรเหรอ
สายใยที่เชื่อมระหว่างเราสองคนด้วยกันไง
อืม เฮ้ย
ไปเถอะ
ฉันว่าฉันจะอยู่กับพวกนายได้ไม่นานแล้วล่ะ
เฮ้ยข้อหนึ่งเธอ
อะไรเหรอ
เจ้าจีนี่อ่า
อะไร
โหเออนายเห็นไอ้พวกนั้นไหมไอ้พวกที่อยู่ข้างบนนู่นน่ะ
อืมฉันเห็นละ
มันดูไม่กล้าม
ระเบิดมาฉันก็ต้องการระเบิดนี่ข้อที่สองเอาระเบิดมา
อะไร
ได้เลยฉันจัดการให้
ปลื้ม
ไฟแช็กไม่ได้ไฟแช็กด้วยระเบิดด้วยไฟแช็กด้วยเอามา
อืม เอาไประเบิดต่อไปก็อืม
โอ้ย เอาไปไปไฟแช็กไฟแช็ก
อันนี้แล้วกัน ไปเช็คเอ่ออันไหนแล้วนะมันอยู่หน้าไหนอะนาย
หน้าหน้าขวาน
หน้าขวาเหรอโอเคนายที่เก่งจริงๆเลยนะจำได้ด้วย
โอ้ยเฉยๆมาไปแล้วเธอ
โอเค
เฮ้ยเธออีกข้อหนึ่งอีกข้อหนึ่งไม่ใช่เออรักรักของเธออยู่ที่ไหนอะ
นะอยู่อยู่กับเธอไง
เฮ้ย ไม่เป็นไรละไปเถอะ
เ
<laughs> ฉันลืมฉันลืม
ธอเธอทำนี้ไม่ได้เธอ
ไม่ได้ ได้ได้เสียงอะไรไหม
ฉันจะให้สเต็งฉันจะให้การโจมตีให้แก่นาย
เธอได้ได้เสียงอะไรไหม
อะไรเธอ
เสียงอะไรไม่เห็นได้ยินเลยร้องอยู่ในหัวใจของเธอทุกวันนาที
ฉันรู้สึกว่าฉันเป็นกว้างตั้งขวางคอพวกนายจริงๆเลย
เธอเธอเธอหยุดเธอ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 
เอาแล้วระเบิดเลยระเบิดเลย ระเบิดเลยระเบิดเลยฉันระเบิดไม่ไม่
หยุด เออเออระเบิดระเบิดตุ้ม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 
อือหือ
เออ ตาย
เอ้ย
พวกนายไหวไหมเดี๋ยวฉันปาขวดยาให้
นี่
เธอระวังเธอระวัง
ได้เลย ทำไมนายไม่ช่วยวางระวังระเบิดข้างบนอ่ะเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปจุดเอง
เธอเราเธอเราระเบิด
โอ้ยฉันฉันตีฉันจุดเองฉันจุดเอง
ฉันจะคอย support พวกนายเอง
โอ้
เอ้ย
เออยิงอยู่ยิงอยู่
เธอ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 จะยิงทันเธอเธอ
ยิงอยู่ อ่ะตัวตี
เอ้ย
ไหวหรือเปล่า
นี่แน่
เธอ
ถ้างั้นฉันจะช่วยพวกนายค่ะ
ทีนี้ ทีนี้หิวน้ำไหมเตรียมน้ำเลยเร็วๆหิวน้ำ
อ่าเอาน้ำไป
เธอเราเธอเราหลัง
อ่า
ไปเลยไปเลย
เธอเราหลังเธอเราหลัง
เอาน้ำ
จุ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 
สวยเธอ
เอาน้ำ
จะตาย
เอาน้ำไปนายจ๋าเอาน้ำไปนะนายจ๋า
หมดแล้วนะไปแก
เธอ
น้ำไหนอะนายจ๋า
ว่าเธอหนีไป
นายจ๋า
อ้าว
อ่าตายแล้วเหรอเธอ
เป็นอะไรบ้างนะนายจ๋า
ตายหาแล้วฮะ
สวยเธอ
ทีนี้ ฉันเหลือคอกี่ข้อนะ
อืมตอนจริงนะนายใช้ครบหมดสามข้อแล้วล่ะระหว่างเดินทางมาเนี่ย
เอาแต่ข้อยังไงน้ำไม่เกี่ยวน้ำไม่เกี่ยวน้ำมันเป็นอันนี้เนี่ยมันเป็นเอ่อ
อ่า
ดี แอล ซี
เดี๋ยวสิ
เดียว
อ๋อโอเคโอเคก็คือมันเป็นเอ่อชุดเสริมใช่ไหม
โปรโมชั่นโปรโมชั่นโปรโมชั่น
อืมเออแล้วนายขออะไรจากจากเอ่อจากจากฉันเหรอ
อ่า ไปหนึ่งเธอเธอเธอผมยาวจังเลยอ่ะผมยาวจัง
ทำไม ทำไมอะเธอ
อืม
พอดีว่าเราจะยืมมามัดใจเธออ่ะ
อืม
ต้องต้องยืมมาถึงไอ้
เฮ้ย
ทีนี้ทีนี้
น่าเบื่อจริงๆเลย
ข้างหน้าตัวแล่น
อ่าตัวเอ่ออลาดินที่ผันมาผันตัวมาเป็นโจรอ่ะ
เฮ้ยใส่ดิไอ้แกอือ
ไอ้ไอ้ไอ้พวกไอ้พวกนี้ไอ้พวกนี้มันไอ้นี่
อือ อือ
ไหวไหมพวกนาย
เธอร้อนร้อนเธอเธอเธอร้อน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 
ไปไป จะติบจะติบ
ฉันจะช่วยพวกนายเอง
นี่
ฉันร้อนรนใจฉันร้อนรนใจเหลือเกิน
เธอที่นี่
ถอน
ที่นี่ที่นี่
ถอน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 
ที่นี่ที่มันที่นี่มันจะมีสมบัติจริงไหมเนี่ย
ฮะ
ที่นี่จะมีสมบัติไหม
มีสิ
ใช่ไหม
อ้าว
จริงเหรอดอลลี่
ทำไมอ่ะ อ่ะฮะฉันฉันไม่ใช่ดอลลี่ฉันคือจินนี่
อ๋อนอกจากดอลลี่ไหมถ้าตอนถ้าไม่จากดอลลี่ไป search Google นะ
โอเค
แล้วแล้วนี่สนุกมากเลยแหละ
เฮ้ย นี่ตัวอะไรอ่ะ
นี่คือเอ่อจินนี่ที่ละโมบในความพลังอ่ะก็เลยตัวใหญ่ขนาดเนี้ย
ที่นี่หรืออาลาดิน
เออใช่อาลาดิน แต่ฉันว่านะมันมีมันมีข่าวลือมาว่ามีจินนี่ตัวมึงอ่ะที่เป็นเพื่อนของฉันนี่แหละบ้าคลั่งอยู่แถวนี้น่ะ
จริงอ่ะ
มันที่
ใช่พวกนายต้องล้มพวกมันให้ได้นะ นายจะได้ยึดครองอ่าอาณาจักรอาหรับของฉันได้ยังไงล่ะ
อี เฮ้ย
เออเธอเราเราจะเป็นเราจะเป็นเราจะเป็นเจ้าชายแล้วเธอ
อาไม่ตื่นใช่ไหม ใช่อาหลับอาอาไม่ตื่นไงอาหลับอาง่วง
ง่าย
แล้วแก
<laughs> พวกนายนี่กวนจริงๆเลยนะฉันน่าจะไล่พวกแกออกจากตรงที่นี่ตั้งแต่แรก
เอ้ย
ไอ้เขาบอกมันยิงเราเธอยิงมาเร็ว
เธอเธอยิงเออยิง
เดี๋ยวฉันช่วยนะนายจ๋า
พังเลยละกัน
อ้า
อ่ะระวังนะนายจ๋ามันจะมีตัวใหญ่ๆนะ
ระเบิดจะ
เธอเราระเบิดเธอเราระเบิด
โอ้ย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 
ไหวไหมนะนายจ๋า
เธอเราเธอเราตาย
ไหวเจอไหวนาจ๋าจ๋าใครจ๋าใครกันวะ
จ๋ามันจะจริงจ้าเอาเรื่อง
จ้าจริงจ้าจ้าจริง
อ่ะ
มันจะจริงจ้า
โคตรเก่ง
อ่ะฉันให้พวกนายแล้ว
เอ้ย
เฮ้ยจีนี่ทำไมแกมีหนวดด้วยอ่ะมีเขาด้วย
ฮะ
เท่จัง
ก็ฉันน่ะชอบไงล่ะ
เอ้ย
นี่นาจ้านี่
ไหวไหมนะนายจ๋า
นี่แกคนแกล้นแล้วมีเขาฉันนึกถึงไอ้นี่เลยอ่ะ
อะไรอ่ะ
ตีเลย
ฮะ
ถึงคนหนึ่งแต่ฉันนึกถึงคนนึงเป็นเพื่อนเก่าแก่ของฉันน่ะ
อ๋อไม่ทันทีอ่ะ
ไม่ นายนี่นะ
ข้างหน้าอะไรอ่ะจีนี่ไปดูหน่อยดิอันตรายไหม
แต่ฉันดูให้ละกันนะนายจ๋า
โอเค
อืม
เธอเธอ
เฮ้ยจี
อืม
ยิงเธอเธอเธอยิงเรา
นี่
ว้า นั่นไง จินนี่บ้าคลั่งจินนี่บ้าคลั่งฉันกลัวเขามากเลยอ่ะ
อะไร ใช่ไหมเนี่ย
เธอเธอต้องน่ากลัวมากเลยเธอ
ฮะ
ใช่ตกลงฉันต้องช่วยนายเลยช่วยฉันเนี่ย
อืม อืมอืมน่าแต่ฉันจะคอย
นั่นดิ
support นายเองฉันมีพลังอยู่
แล้วทำไมไม่ไม่
เฮ้ย
support ตัวเองสู้มันอ่ะ
ก็คือมันมันเป็นร่างสองของฉันน่ะแต่มันบ้าคลั่งอ่ะ
น่ากลัวไหมหน้าตามันอ่ะ
มา มันมามา
น่ากลัว ไป
เอ้ย มันเปิดประตูมันพังมันปีนประตูอยู่เธอพังประตูดิ
ไปฉันจะช่วยพวกฉันจะ
ทีนี่
ไปพัง
ช่วยช่วยช่วย
ประตูพัง
เอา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 นี่ไปเอานี่ไปก่อน
ไปประตูก่อน
อ่ะ
ประตู
โอเคแต่ฉันก็กลัวนะ
เออมันน่ากลัวแน่เลยเคียวยะ
มันต้องหน้าตาแบบแม่งเอ้ย
อืม เอาไป
น่าหูน่ากลัวหูแน่นอน
ไป ไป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 
เอ้ยทีนี่บ้า
ได้จริงว่า
บ้าบ้าบ้าครั้ง อันนี้มาครั้งแล้วแหละ
ใช่มันคือ
เฮ้ย
มันคือร่างของฉัน
มันมาข้าง
ไปเปิดตัวมันออกมาดู
ใช่ใช่มัน
มันมาข้างใช่ไหม
ใช่
หน้าตามันดูง่วงนอนนะไปไปเอามันออกมาที่เร็วๆไปพังประตูมาเร็ว
ใช่ฮะ อะไรฉันกลัวมันคือร่างสองของฉันนะเฮ้ยเฮ้ยเจ้าร่างสองของฉันอย่าพึ่ง
ทำไม
อ่ะอ่ะเนี่ย
เราเราเรา
เฮ้ยแล้วจริงมาดิเฮ้ย
เราเธอ
คิดว่าหน้าตามันน่ารักแล้วมันเท่เหรอไม่
มันน่ารักตรงไหนมันน่าข้างจะตายอ่ะ
มันมันตีติดไฟด้วย
ใช่ใช่เธอจะบ้าข้างมันเราจะบ้าข้างเธอ
นี่นี่เนี่ย
เออ
เราวะ
เออ
มันคือร่างสองของฉันเลยนะพลังมันเยอะมากเลยนะ
เออ เออ ตีไปอยู่
ตีอยู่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 
โอ้ยฉันจะตาย ตีแล้ว
ไหวไหม
เธอลองเธอลอง
ฉันจะช่วยพวกนายเอง
อืม
จะช่วยพวกนาย
อืมอืม
ไหวเปล่าไหวเปล่า
ตีไปอยู่ตีไปอยู่
เอาไปเอาไป
เธอร้อนเธอร้อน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 
เอาไปเอาไปเอาไป เอาไป
ร้อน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 
ร้อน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 
ร้อนเหรอโอเคอ่ะอ่ะ
เฮ้ยสวยงามสวยงามเออเออมีมีไม่ดีมาก
เออ เออเออ
อ่ะเดี๋ยวฉันไปเรื่อยๆเลยพวกนายสู้ๆนะ
เออเด้เอาเด้
นี่ไง นี่ไงไหวไหม
มันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว
ไหน
เออเราก็เราก็จะได้เธอเอ้ย้
เย
เย้ฮู
เฮ้ย
ฮ่า
เอาที่ขุดมาหน่อย
ฮะ
ที่ขุด
ฉันรู้สึกว่าฉันได้พลังกลับคืนมาแล้วเมื่อกี้มันคือร่างของฉันเองอ่ะมันมันคือร่างปัญญาอ่อนของฉันอ่ะ
อุดน้ำหน่อยอุดน้ำหน่อยใช่น้ำมันจะอ่อนมาก
ฮะ
มันคือร่างบ้าคลั่งใช่ไหมจินนี่
<laughs> ใช่มันคือร่างบ้าคลั่ง
ใช่
ฉันฉันขอย้ำอีกทีบ้าคลั่งใช่ไหม
ใช
นี่ฉัน่ขอฉันฉันขอขอข้อสุดท้าย
อืม
พาฉันกลับบ้านหน่อย
อ้าวนายไม่ต้องการเมืองนี้เหรอ
เออไม่เอามันใหญ่เกินไปอ่ะ
เมืองนี้นะ
ฉันเอา ฉัน
มันสวยมากเลยนะนายไม่เอาจริงๆเหรอ
ไม่เอาฉันฉันฉันจะกลับบ้านไม่เอา
ฉันอยากฉันบ้านฉันไม่อยู่ที่นี่ฉันกัน
ฉันนะ ฉันอ่ะ นายรู้เปล่าฉันมีฉายาฉันชื่อว่าอะไร
อะไร
ฉันชื่อว่า งงเลย
งงอยู่
ฉันชื่อว่า ซิมบ้า
ฮะ หรือว่า นายเป็นเป็นคนที่ร่ำรวยที่สุด
ใช่แล้วฉันอะนะมาลองเมืองที่นี่ยังไงล่ะจีนี่นายสนใจไปร่วมเดินทางกับฉันไหมฉันต้องการข้ามมหาสมุทรทั้งหมดเจ็ดมหาสมุทรเพื่อตามหาสมบัติที่มีชื่อว่าวันพีซ
เดี๋ยวนะมันคนละเรื่องหรือเปล่านายเอามาปนหรือเปล่าเนี่ย
นายจะไปกับฉันไหมฉันจะข้ามมหาสมุทรเพื่อตามหาวันพีซหรือสมบัติยังไงล่ะพวกเราฉันชื่อซิมบ้าอันนี้ชื่อ ฉันชื่อซิมบ้าอันนี้ชื่อซิมมาลากงกงแกง
ซิมมาลองกองแกงกับซิมบ้าอ๋อ
ทีหนึ่งขออีกทีหนึ่ง
ซิมมาลองกองแกง
มาลากงกงแกงซิมมาลากงแกง
ขออีก ขออีกทีหนึ่ง
ซิมมาลากงแกงซิมมาลากงแกงโอเคไปใช่ไหม
ไอ้
เอามาฉันจะ
ฉันว่า ฮะ
เอามา
อะไรอ่ะ
ฉันจะกลับบ้านตามฉันจะไปหามหามหาสมุทรทั้งหมดเจ็ดมหาสมุทรเพื่อหาสมบัติที่ชื่อว่าวันพีซไปกันซิมมา
โอเค
ไป
ล
โอเคถ้างั้นฉันทิ้งเมืองนี้ไปแล้วกันนะบ๊ายบายไป
ได้เลย
ไป
ไปแล้วยูฮู
ไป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 พวกนายไป
เฮ้ยบินได้แล้วมันเท่อะมาดิ
เอ็นไม่ได้
อ้าวอะไรอ่ะฉันเป็นจีนี่นะ <laughs>